ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับควาญเล็กนะครับผมวันนี้ก็กราบขอบพระคุณไปยังคุณแม่จูนนะครับผม ที่มอบกล้วยให้กับน้องนะครับผมสิบเครือนะครับผม ไว้ได้กินได้ทานนะครับผมพ่อควานก็จะบ่มให้สุกก่อนครับผมก็ไม่เกินพรุ่งนี้นะครับผม ก็จะได้เอาออกมาให้น้องได้กินได้ทานนะครับผม ก็ขอให้คุณแม่นะครับผมมีและครอบครัวจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมคิดปรารถนาสิ่งไหนสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนค่ำๆทุกวันนะครับผมก็จะพาน้อง ออกเดินกินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับผมปล่อย ให้กินหญ้าไปตามธรรมชาตินะครับผม ก็จะปล่อยแบบนี้ทุกวันนะครับผม อีกหน่อยพ่อควานก็คงจะได้ พาไปเข้าหลักแล้วนะครับผม <laughs> นี่ก็บรรยากาศก็ค่ำแล้วนะครับผม ยืน action กินหญ้าอย่างสบายใจเลยนะครับผม <laughs> ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ